สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกๆคนครับผมอยู่กับผม Boyzteel Basic ครับวันนี้ครับเราจะใช้ทีมดาบสุดคลาสสิกแล้วก็ basic สุดๆในการต่อกรกับ Coby ระดับ Expert นั่นเอง Coby เฮ Meppo Expert นี้ค่อนข้างยากเลยนะครับ เพราะว่าเจ้าทั้งสองคนเนี่ยไปอยู่ใน wave ใกล้กันมากก็คือ wave ที่ หก แล้วก็ wave ที่ เจ็ด ครับทำให้เราไม่มีเวลาเตรียมตัวเลยนั่นเองนะครับ ความแตกต่างของระดับ Expert กับระดับ Elite นี่ค่อนข้างโหดหินเลยทีเดียวสำหรับ ตัวละครที่เรายังไม่มีตัวเทพๆนั่นเอง ซึ่งวันนี้ครับผมก็จะเอาทีมที่คลาสสิกมากๆสำหรับทีมอารองครับไปลุยให้เพื่อนๆรับชมกันเลยนะครับผม ส่วนตัวละครมีแปลกๆที่ต้อง ต้องต้องยิงบาร์มาก็มีมิสเตอร์ทรีคนหนึ่งนะ ขอไว้คนหนึ่งนะครับผมในอนาคตเนี่ยจะหาได้ฟรีๆนั่นเองที่อ่า Little Garden นะครับผมก็ไม่เป็นไรหวังว่าเพื่อนๆคงจะมีกันนะไปลุยกันดูครับ ผมว่าน่าจะผ่านได้แล้ว <laughs> นะครับผม ต้องลองมันต้องลองครับคุณผู้ชมอย่าไปหวั่นครับ มาดูกันครับว่าเล่นยังไงถึงจะผ่านครับ โอเค มี charge turn ได้หนึ่งรอบด้วย อ่ะยิงไปเลยครับ โอ้โหเกือบตาย โอเคครับเบามือกันสักนิดนึงนะฮะ รู้สึกว่า คู่ต่อสู้เราจะไปหวั่นเร็ว มา โอเคคราวนี้สองคนนะครับ โอเคเรียบร้อยครับ แม่นมากนะครับผมในการกะเลือดแม่นๆเนี่ยต้องเป๊ะๆเลยนะฮะ แล้วเราก็ชาร์จท่าไม้ตายกับเจ้า เต่าเดเมียตัวนี้เลยครับ ตีไปครับ เอาล่ะและก่อนที่เต่ามันจะบินไปครับเราก็จัดการกินเนื้อนิดนึงครับ เรียบร้อยครับ เอช พี ได้คืนมานิดหน่อยนะครับ จะได้ใช้ เอช พี คุ้มๆนั่นเอง ครั้งนี้สอง turn ทั้งหมดเลยนะครับสอง turn เนี่ยผมขอเก็บ เจ้าบาซูก้าก่อนแล้วกันเนี่ยอันตรายตัวอันตรายนะครับผม อ้าว กด miss เฉยเลย โอเค ไปละคนหนึ่งนะฮะ <coughs> จะดอง turn กับเพนกวินอีกไหมอ่ะ อันนี้แล้วแต่คุณผู้ชมแล้วนะครับผมว่าอยากได้ turn กับเพนกวินอีกไหม ซึ่งตอนนี้ ถ้าไม่ตายของโซโลอาชูล่าเนี่ยยังอีกห่างไกลเลยนะครับผมสำหรับรอบนี้ก็เพนกวินหน่อยละกันนะครับ <coughs> เพนกวินตีเท่าไหร่ครับห้าร้อยเท่านั้นเอง ก็ ใช้ใครตีเดีย <laughs> นะครับผมอุซบจะยิงตายไหมอ่ะ โอ้โหตายนะครับผม อุซบยิงตายเลย อ่ะได้ turn หนึ่งนะ ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร โอเคกินเนื้อครับ เห็นเนื้อต้องกินเนื้อครับทีมเลือดน้อยๆเนี่ยพยายามกินเนื้อไปครับแล้วก็กะในการโจมตีให้ เอช พี คู่ต่อสู้หมดพอดีแล้วก็ turn เนี่ยเป๊ะๆเลยนะครับเพราะเราจะได้โจมตีได้กำไรมากๆ แบบนี้ครับ อ้าวกด perfect เฉย <laughs> นะครับผมเมื่อกี้จะกินเนื้อนะเห็นเนื้อออกมาวางแล้วโซโลนี่ไม่งั้นเลือดเต็มไปแล้วนะครับผมไม่เป็นไร เล่นพลาดนิดพลาดหน่อยยังพอไหวอยู่ครับคุณผู้ชมอันนี้ก็จะจัดการสามแถวหน้าให้ได้ก่อนนะฮะสำหรับทหารเรือลูกกระจอกนี่พวกนี้ทำเราเสีย เอช พี ได้สบายๆเลย <coughs> อันนี้เราโดนโจมตีสองคนพร้อมกันไหวไหมนะ อันนี้ต้องมาดูกันสักนิดนึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมว่าจะ เอาไว้แต่เต่าพอปะ โอ้โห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  เต่าโดนไปเยอะเลยนะครับผมจริงๆแบบนี้ เกินไปนิดนึงนะอ่าแต่ลูกแก้วเรายังสวยสดงดงามอยู่คุณผู้ชม ถือว่าดีถือว่าดี <coughs> อ่าได้เนื้อด้วยกินเนื้อครับ แจ่มมาก ขอเนื้ออีกก้อนนึงอะ สบายเลยครับเนี่ย ไม่มีนะฮะ <coughs> เรียบร้อยครับ เอาละครับเจอกับเฮ Meppo แล้ว First Strike โดน damage มาก่อนเลยครับ สามพันสามร้อย แม่เจ้ารุนแรงมากๆนะครับผม ก็ระวังกันไว้สักนิดหนึ่งนี่เราปั้นลูกแก้วมาอย่างสวยงามด้วยนะครับเพื่อการนี้เลยนะ โอเค เราจะ ใช้ท่าไม้ตายของ อ่ามิสเตอร์ทรีไปเลยครับ ใช้ไปก่อน เนื่องจากว่าเราไม่ชอบ damage ของเจ็ดร้อยยี่สิบเช่นกันนะฮะโดนบ่อยๆมันก็รู้สึกไม่ค่อยอุ่นใจอะไรประมาณนี้ แน่เป็นไง โจมตีไปหนึ่งในสามนะครับ ลูกแก้วตรงสีครับ และมาดูกันว่าเราจะโดนอีกสักกี่ชุดอ่ะ โอเค อืมหือโดนไปเจ็ดร้อยยี่สิบครับ อ้าวมีเนื้ออีกนะครับผม มีเนื้อถือว่าดีมากๆเลยนะครับ มีเนื้อนี่สุดยอดของผมแล้วนะ พยายามกินเนื้อไว้ครับคุณผู้ชม ทีมเลือดน้อยๆเนี่ย เคล็ดลับอยู่ที่เนื้อเลยครับ ถ้าเราได้สล็อตเนื้อมาบ่อยๆเนี่ย สบายครับคุณผู้ชม เอาละฮะ ตอนนี้จะร่วงแล้วนะครับ ได้เนื้ออีกสล็อตหนึ่งด้วยนะครับ เรียกว่ามี เอช พี ในการยืนสู้กับ Coby สบายแล้วนะครับ ตอนนี้ เหลือเราปั้นลูกแก้วแล้ว เรียบร้อยครับ เฮ Meppo ครับ ใครมีมิฮอคเนี่ย ไม่ต้องถามผมนะว่าจะเอาชนะยังไง นี่ทีมอาลองคู่นะครับ ดูกันสักนิดหนึ่งนะครับ ทีมมันคนละระดับกันเลยนะครับ ทีมมิฮอคเนี่ยมันไฮโซกว่าอีก เป็นไหนๆนะครับผม โอเค เอายังไงกับ Coby ครับ มาถึงผมก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วกัน มาถึงก็เปิดท่าไม้ตายของอาลองคู่ไปก่อนเลย Shark on Tooth ครับ โจมตีไปก่อนเลยครับ เลือดเขาประมาณ หกแสน โดนไปแล้ว ก็ประมาณ สามหมื่น กว่านะฮะ เราก็ไล่ damage ไป ตอนนี้ใคร damage สูงสุดครับ เปิดกดกดดูได้นะครับ ตอนนี้โลโนอาโซโลได้ หมื่นสามพัน นอกนั้นอยู่ เจ็ดพัน แปดพัน นะฮะ กดที่ตัวละครนะครับผม ก็จะรู้ว่า ใครโจมตีเท่าไหร่อะไรยังไงครับ ไปกดดูได้นะครับผม อ่ะ แบบนี้ครับถึงจะได้ เรียกว่าได้ damage สูงที่สุดนั่นเองนะครับผม อ่าโซโลใช้ท่าไม่ตายได้ ไปเลยอาชูล่า ดาบหมอกเงินเบิกทาง เอาละ เรียบร้อยนะฮะ เราก็จะทำการโจมตีชุดต่อไป ตอนนี้ลูกแก้วอาลองบ่นครับ หม่นก็จะโจมตีไม่แรงนั่นเอง นะครับผม ไล่ไล่ damage ดูนะ ใครโจมตีแรงบ้างเนี่ย เริ่มงงนะฮะ โอ้โหหนึ่งแสนครับ ครั้งนี้ครับ ถึงตอนนี้ครับ turn ที่สองเนี่ยเขาจะสามารถชาร์จเพื่อโจมตีครั้งต่อไป เจ็ดพัน เลยนะครับผม เพราะฉะนั้นครับ เจอ turn นี้ปุ๊บ เราก็ รีบใช้ท่าไม้ตายของอุซบโกลเด้นปอนไปเลยครับ เอาละเลื่อน turn ออกไปครับ อีก สี่ ครั้งเลยทีเดียวที่เราจะมาโจมตี Coby ได้นะครับผมได้เปรียบมากๆนะครับ ตอนนี้ ยังไงการโจมตีของโอ้โหเร็วครับ การโจมตีของอารองโซโลกับมิสเตอร์ทรีเราหลักหมื่นนะครับ เอาละครับผมอ่าดูกันดีๆครับ ไล่ damage กันดีๆครับ เกรดไปซะเยอะเลยนะฮะ แต่ไม่เป็นไร ตอนนี้ได้เปรียบอยู่เยอะมากแล้วนะครับผม อย่าไปกลัวครับ โอเคครับยังไม่ร่วงนะครับผม ได้เวลาพอเดซึกันแล้ว โอเค ครับผม drop กล่องสมบัติด้วยน่าจะเป็นคู่มือ Coby นั่นเองนะครับผม เรียบร้อยนะครับ ทีมดาบสุด basic นะครับ ตัวละครเลเวลไม่สูงครับ มีเลเวลของเพื่อนเท่านั้นที่สูงคนเดียวเลยนะครับผม และก็ใช้ตัวละคร ที่ยิงบามาเป็นมิสเตอร์ทรีคนเดียวนะครับ อ่ะ นั่นแหละครับผม โอเคครับ ขอขอบคุณ คุณ Boyzteel Basic ด้วยเอาไม่ใช่ <laughs> ผมเองนี่แหละ นะครับผมนี่ ไอ ดี ของเพื่อนนะครับ เพื่อนให้ยืมมา cast นะอยากอยาก cast ทีม basic basic มากอะไรประมาณนี้ ก็เลยนะ ขอยืมเพื่อนอูมานิดนึงนะครับผมเพื่อจะได้ สมจริงนิดนึงกับตัวละครที่เรียกว่าไม่ได้เติมเงินมาอย่างหนักหน่วงแบบที่ผมเติมนั่นเอง ตัวละครนี่ advance มากๆเลย ไม่ค่อยมีตัว basic basic นะ ก็เลยมา cast ทีม basic ให้เพื่อนๆรับชมกัน แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่ยังงงๆอยู่ เฮ้ย มันผ่านยากผ่านเย็น จริงๆมันผ่านได้นะครับ รายละเอียดของการโจมตีของเจ้า Coby เฮ Meppo อะไรเนี่ย ผมเคย cast ไว้ให้อย่างละเอียดแล้ว แม้จะผิดผิดพลาดไปนิดนึงก็ตามแต่ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนั่นเองนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ครับ ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับ เป็นเอาเป็นว่า <laughs> Team Arlong ก็ผ่านนะครับผม ใครมีมิฮอคเนี่ยต้องผ่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน โอเคครับ สู้ๆนะครับทุกคน คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม